ราะว่าฉันยังจำได้ดี เราเลิกกันเพราะอะไร อยากจะย้อนเวลาแต่ทำไม่ได้คงต้องทำใจ ฉันยังจำทุกเรื่อง
สวัสดีกันด้วยนะ อยู่กับพี่ PN DC นะ หรือว่า CHET gaming วันนี้พี่จะมาสอนลงสกินรถ Mclaren P1 นะครับ รถรถเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน แบบนี้ครับ พี่เอามาเหมือนเดิมนะ เอามาใส่รถอ่ามาทับรถซาวาน่าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเป็นรถที่ราคาถูกแล้วแบบสามารถหากันได้ โอเค ถ้าเราโหลดมาใช่ป่ะ เราจะได้ไฟล์นี้มานะ คือหนึ่งสี่เก้าอะไรสักอย่างนี่แหละ ให้เรากดไปแตกไฟล์ไปนะ กดโอเค ถ้าเราแตกไฟล์เสร็จนะ มันจะได้ไฟล์นี้มาเห็นปะ พี วัน จี อาร์ เนี่ย มันจะมีอยู่สามไฟล์นะครับ ให้เรากดไปที่มุมขวาบนเนี่ยนะ กดติ๊กถูกข้างบนสุด แล้วกดแค่สองไฟล์นี้นะครับ กดค้าง แล้วก็กดคัดนะครับ กดเครื่องหมายกรรไกรไปเลย แล้วก็ไปที่ Android Data Rockstar Game กดเข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นให้เราไปดูเราเหลือไฟล์ ดี เอฟ เอฟ นี่นะครับ นี่ของถ้าตามหลักจริงๆ มันต้องใช้ Infernus นะครับ แต่พี่จะไปใส่ Savanna นะ โอเค เราไปที่ จี เอ Image ทู สามารถหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ กด Open หา Android Data Rockstar Game กดไฟล์ texdb gta สาม จุด image อ่า พอเข้ามาหน้านี้นะ พี่จะใส่เป็น Savanna นะ Savanna โอเค คลิกค้างไว้ Replace อันที่สองนะ ให้เรากดกลับไป เราไฟล์เราอยู่ที่ดาวน์โหลด แล้วก็กดเข้าที่ดาวน์โหลดนะครับ โอเค เจอไฟล์ พี วัน จี อาร์ กดเข้าไป ดี เอฟ เอฟ กดนี่ไปเลยนะ แล้วกด select ไปเลยนะ ฟึบ โอเคนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ GTR Mclaren P1 นะครับ เป็นแทนสกิน Savanna คือรถรถเต้นของ ซี เจ อะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ารถเป็นยังไงบ้าง เราก็ทับ วี ไอ พี car ไปเลย เพราะว่าเรามี วี ไอ พี นะ เดี๋ยวอันนี้ปัดไปข้างบนก่อน วี ไอ พี car โอเค กดไปที่ Savanna นี่นะครับ นี่คือรถซาวาน่านะครับ เดี๋ยวปิดเงาแป๊บ เดี๋ยวให้ดู รู้สึกว่าเงาแรงไป อันนี้ปรับเป็นแม็กไป เอาคมชัด นี่เต็มไปเลย โอเคนะครับ อือหือ เอฟ พี เอส ตกกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เรามาให้ดูโมเดลรถดีกว่า สามารถเปลี่ยน รถคันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เราไปที่ทับ เอ็ม ซี แต่งรถ นี่ เปลี่ยนสีได้เลยนะครับ เป็น yellow ก็ได้ โอ้โห สีเหลืองสวยสวย สีแดง อันนี้เห็นเป็นเงาเพราะว่ามันเป็นเงานะ เดี๋ยวลองปิด ลองปิดให้ดู มาเป็น detail ของรถนะครับ นี่นะ เห็นปะ detail รถ ถ้าเราปิดแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ นี่ gta มา Mclaren P วัน นะครับ เฟียวๆอ่ะ เอาไปขี่เฟียวๆได้เลย โอเคนะครับ จุ๊บๆ